จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ก่อนจะไปดูกิจกรรมกลางแจ้งที่ทะเลของเมือง Ängelhom กันจ้า ก่อนที่จะไปถึงนี่สาวผู้ไทยเห็นอะไรจ้าเนี่ย เห็นเขาทำการค้ำป้องกันต้นไม้ที่ปลูกใหม่ๆ ไม่ให้ล้มทับผู้คน ไม่ให้ล้มทับผู้คน เพราะอยู่ในใจกลางเมืองนี่จ้ะ ดูเขาทำนี่จ้ะ โอ้ สุดยอดเลย เอาเหล็กมาค้ำอย่างแน่นอย่างหนา แล้วก็เอาน็อตล็อกไว้อย่างดี แล้วก็ล็อกข้างล่างด้วยปูนด้วย แน่นมากเลยจ้ะเนี่ย ล้มก็ไม่ไปไหน
มาจ้า มาจ้า ถึงทะเลแล้ว โอ้ มีกิจกรรมอะไรหลายอย่าง มีสถานที่ทำกิจกรรมอะไรหลายอย่างนะคะ ที่ทะเลอ่ะ ที่ทะเลเมือง Ängelhom นี่จ้ะ สาวผู้ไทยผ่านมาหลายรอบแล้ว วันนี้มีเวลาว่างแล้วจ้ะ เขาจะมีสนาม นี่จ้ะ สนามหยัง สนามที่สาวผู้ไทยก็มักมักเลยจ้ะ สมัยอันสาวผู้ไทยยังวัยละอ่อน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  <laughs> ลมแน่นิดหน่อย ลมแน่นิดหนึ่งนะจ๊ะ นี่ วัยละอ่อน สนามอะไร สนามตีวอลเลย์บอล วอลเลย์บอลชายหาด หรือวอลเลย์บอลอะไรก็ได้จ้ะ เขาก็สิมีทราย มีสนามไว้จังซี่ละจ้ะ เจ้าหน้าที่เขาทำไว้ให้เล่น ใครมาพักที่นี่ ใครมาเที่ยวที่นี่ เมือง Ängelhom หน้าร้อนเนี่ย มาเล่นได้จ้า ฟรี เด็กน้อยวัยรุ่นเขามาเล่นกัน โอ้ย วันศุกร์วันหยุดมาจ้า เสาร์อาทิตย์เต็มอยู่นี่ละจ้า ฮ้องกันก้ากๆ อยู่นี่ละจ้า สนุกสนานในการเล่นกิจกรรม อันนี้คือกีฬากลางแจ้งเนาะ เขาเรียก นี่คือในริมทะเลนะคะ ใครมาเล่นได้ฟรีจ้า ไม่ได้คิดตังค์จ้า นี่คือทะเล ใกล้ๆ ทะเล ณ เมือง Ängelhom ประมาณนี้ละจ้า สาวผู้ไทยได้ลงคลิปให้เบิ่งแล้ว นี่จ้า เต็มไปหมดเลยจ้า เต็มไปหมดเลย อากาศขะมึกขะเมื่อเด้อจ้า มื้อนี้ฝนตกลิ่นๆ แยะๆ คือเก่าจ้า สาวผู้ไทยก็ถ่ายคลิปเหมือนเดิม ดอกกุหลาบหินเต็มเลยจ้าเนี่ย คือสาวผู้ไทยว่าบ่ ดอกกุหลาบหินเต็ม อยู่ทะเลยิ่งเยอะ คือสาวผู้ไทยเว้านะจ้า ดอกกุหลาบหินนี่เต็มเนี่ย เป็นลูกเป็นเม็ดเป็นหน่วยกันเยอะแล้วจ้าเนี่ย เต็มเลยจ้า ไม่ได้น้อยๆ นะ เต็ม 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 มันพืช มันหล่นพืชแพร่พันธุ์ออกไปเป็นกลุ่มเป็นจุ้มเลยจ้า ดอกกุหลาบหิน แต่ก็หอมหอมเด้อจ้า สุดยอดของการหอมเลย ดอกกุหลาบหินนี่ สาวผู้ไทยล่ะ รีวิวให้เบิ่งนะจ้า ลมบ่ ลมบ่ เจ้าเบิ่งเด้อ มื้อนี้มันลมเลยจ้า ลมฝนจ้า มื้อนี้ มาสาวผู้ไทยให้ดูใกล้ๆ ต้นไม้เห็นบ่ ลมแน่จักหน่อยจ้า มื้อนี้ลมฝน แต่สาวผู้ไทยมีเวลาแล้วจ้า ลมฝน ลมฝน ลมแฮงๆ จ้า ลมวืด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  ฝนจะมาแล้ว นี่คือทะเล ณ วันนี้วันพฤหัสบดีที่สาวผู้ไทยมาจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยแน่เด้อ คลิปนี้รีวิวให้ดูสนามตีวอลเลย์บอลกลางแจ้ง กิจกรรมนั่นเองจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์สาวผู้ไทยด้วยค่ะ เฮ้ดู